ย้อนเส้นทางแบรนด์แอมบาสเดอร์ BULGARI ของลิซ่า เส้นทางระดับโลก นับเป็นอีกหนึ่งอีเวนท์ที่กำลังถูกพูดถึงอย่างกว้างขวางบนโลกโซเชียลมีเดียในตอนนี้สำหรับงานอีเวนต์ของแบรนด์เครื่องประดับ high jewelry อย่าง BULGARI ในชื่อ BULGARI Eden The Garden of Wonder ที่จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ที่กรุงปารีส ประเทศฝรั่งเศส ซึ่งคับคั่งไปด้วยเหล่าเซเลบริตี้ชื่อดัง และแบรนด์แอมบาสเดอร์ระดับโลก ไม่ว่าจะเป็นนักแสดงฮอลลีวูดแอน เฮทเวย์ ปริยังคาโชปรา และศิลปินสาวชื่อดังจากอุตสาหกรรมเคป๊อปอย่างลิซ่า-ลลิษา มโนบาล หรือลิซ่า Blackpink ที่เซอร์ไพรส์โผล่ร่วมงานอีเวนต์ในครั้งนี้ด้วย total look สวยสะกดสีเหลืองสะดุดตา ย้อนกลับไปเมื่อช่วงเดือนกรกฎาคมปี 2020 แบรนด์ BULGARI ได้ประกาศแต่งตั้งให้ลิซ่า Blackpink ขึ้นแทนเป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์ระดับโลก สร้างความเซอร์ไพรส์ให้กับเหล่าแฟนคลับอย่างมาก และยังถือเป็นการตอกย้ำกระแสอุตสาหกรรมเคป๊อปที่กำลังจะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรม pop culture ระดับโลก ก่อนที่ในเวลาต่อมาทาง BULGARI จะปล่อยภาพแฟชั่นเซ็ตของสาวลิซ่ากับจิวเวลรี่คอลเลกชัน Serpenti และ B01 ออกมาเรียกน้ำย่อยอย่างต่อเนื่อง จนกลายเป็นไวรัลและได้รับเสียงชื่นชมอย่างหนาหู ที่สามารถเปลี่ยนสไตล์ของสาวลิซ่าจากศิลปินเกาหลี สู่แบรนด์แอมบาสเดอร์ระดับสากลได้อย่างสมบูรณ์แบบ กระนั้นก็ใช่ว่าเส้นทางของการเป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์ของแบรนด์ BULGARI ของลิซ่าจะโรยด้วยกลีบกุหลาบอย่างที่ใครคิด เพราะระหว่างทางเมื่อไม่นานมานี้ก็ยังเคยมีกระแสดราม่าเกี่ยวกับต้นสังกัด YG Entertainment ที่ไม่อนุญาตให้ศิลปินในสังกัดอย่างลิซ่าบินไปร่วมงานกับ BULGARI เมื่อช่วงปลายปี 2021 ที่ผ่านมา ในขณะที่สมาชิกของวงคนอื่นๆ สามารถเดินทางไปร่วมงานแฟชั่นโชว์ได้อย่างไม่มีข้อแม้ เกิดเป็นแฮชแท็ก #YG Let Lisa Do Her Work บนทวิตเตอร์และมีผู้ทวิตถึงมากกว่า 4 ล้านครั้ง จนกระทั่งส่งผลกระทบบนกระดานหุ้นของค่าย YG Entertainment ชะลอตัวชั่วคราวอย่างเห็นได้ชัด ก่อนที่ต่อมาเมื่อช่วงเดือนมีนาคมปี 2022 สาวลิซ่า Blackpink จะปรากฏตัวที่เมชงของ BULGARI ในกรุงโรม ตามความคาดหมายของเหล่าแฟนคลับเพื่อร่วมทำกิจกรรมส่งเสริมการขายของแบรนด์ เป็นอันปิดฉากดราม่าดังกล่าวของลิซ่าลงด้วยดี